สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อยู่กับ Channel App for All นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว นำเข้าวิดีโอจากกล้องนะครับ กล้องเดี๋ยวผมให้ดูกล้อง นี่จากกล้องนะครับ อันนี้ผมใช้ ZV-1 ของ Sony นะครับ แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ นำการ์ดจากกล้องนะครับมาใส่ในตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัว USB Type C นะครับ แล้วแต่ว่า เครื่องของท่านผู้ชมเป็น แบบไหนนะครับ ก็เลือกตัวแปลงให้เหมาะนะฮะอันนี้ก็เป็น card reader นะครับ คุณภาพค่อนข้างดีนะยี่ห้อนี้นะครับ ความเร็วในการ Import สูงนะครับ นี่จะไฟล์มันเป็นไฟล์วิดีโอไฟล์มันจะใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ Memory Card แล้วก็ตัว Card Reader ที่มันความเร็วสูงนิดนึงนะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา สอนนำเข้าวิดีโอเข้าตัว แท็บเล็ตหรือมือถือนะครับ เพื่อที่จะเอาไปจัดการ ไฟล์นะครับ เตรียมไฟล์ก่อนที่จะ เอามาตัดต่อในโปรแกรม KineMaster นะครับ โอเคครับ ไปกัน โอเคครับ เมื่อเราต่อตัว Card Reader แล้วก็ตัว Memory นะฮะ ใส่เข้าไปในสล็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่โปรแกรม ที่ จัดการไฟล์นะครับ ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ โอเค พอเข้ามาแล้ว นะครับ ไปที่ที่เก็บข้อมูล USB 1 นะครับ ของตัวนี้จะเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ private นะครับ แล้วก็ M4 root นะครับ แล้วก็คลิปนะครับ เนี่ยสังเกตว่า จะมีไฟล์ วิดีโอที่เราอัดเอาไว้นะฮะ มันจะมีบอกวันที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วมันจะมีไฟล์ HTML ด้วยนะฮะ ตัวนี้เราไม่ต้องการนะครับ ให้เราเรียงตัว ไฟล์เป็นแบบชนิดนะครับ นี่ฮะ มันก็จะแยกเป็น วิดีโอนะฮะ วันที่ 31 นะครับ 31 ก่อนนะฮะ โอเค อ๋อ เมื่อกี้มันเดือนเมษานะฮะ เราแค่เอา 31 ก็พอนะฮะ ก็ย้ายมาที่ KineMaster นะฮะ 00 คลิป มีนานะครับ น่าจะพอละ โอเคนะครับ อันนี้เป็นวันที่ 31 นะฮะ เราก็สร้างโฟลเดอร์ ตั้งชื่อว่า 31 นะครับ ก็เอา เลือกนะฮะ คลิปใส่ลงไป กดย้ายนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ 31 ก็ย้ายมาที่นี่นะฮะ นะฮะ โอเค แล้วก็จัดการทำแบบนี้นะครับ กับทุก คลิปนะครับ แล้วเราก็มาดูแต่ละวันนะครับ วันหนึ่งเราอาจจะถ่ายหลายคอนเทนต์ก็ได้นะครับ มาดูวันนี้เราถ่ายคอนเทนต์อะไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel ไกด์ชิวนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำวุ้นมะพร้าวกันนะครับ
อ๋ออันนี้คอนเทนต์
ขั้นตอนแรก ครับผมอันนี้ก็จะเป็น
ไม่สำเร็จครับอันนี้
ส่วน
คอนเทนต์วันนี้จะได้เป็นน้องลิซ่านะฮะ น้องลิซ่า <laughs> อย่างเดียว โอเคครับผม เนี่ยนะฮะในวันหนึ่งอาจจะมีหลายคอนเทนต์เราก็ เลือกดูด้วยนะครับ แล้วก็กลับไปดู EP 1 นะครับ เป็นการนำเข้า ในส่วนของ ส่งไฟล์จาก File Manager ไปที่ KineMaster นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ